มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วิ่งมาทาง ทางล่องนะครับ เพราะว่า มีสี่หนึ่งเจ็ดวิ่งตามหลังมานะครับแต่ห้าหนึ่งเจ็ดนี่มาทีหลังสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ น่าจะวิ่งมาจากบัวใหญ่เลยนะครับผมว่า เพราะว่าขบวนสี่หนึ่งเจ็ดวันนี้นี่ ล่าช้าอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็จอดอยู่หนองบัวลายนะครับ จอดเช็คเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดเลยวิ่งแซงมาก่อนนะครับทั้งๆที่ออกมาทีหลังนะครับวันนี้ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ด <laughs> ดูเหมือนจะจอดรับ ช่างเครื่องหรือเปล่านะครับช่างเครื่อง ดูเหมือนช่างเครื่อง ตะนะครับแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับเมื่อกี้มันมืดๆนะครับ <laughs> น่าจะไปทำเวร เวรสองนะครับผมว่าขอนแก่นหนองขอนกว้างนะครับ ตอนนี้สี่หนึ่งเจ็ดก็ออกบ้านหันมาแล้วนะครับขบวนสี่หนึ่งเจ็ด ไปแล้วครับขบวน ห้าหนึ่งเจ็ด ออกมาทีหลังนะครับ แต่ว่าแซงแล้วนะครับ <laughs> แซง สี่หนึ่งเจ็ด มา